ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับของเราอยู่กรุงเทพนี่เองนะครับของเราบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ของเราเหมาะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะทำเป็นห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าปลูกเป็นบ้านจัดสรรนะครับของเราเหมาะเลยนะครับ ของเราบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่1ไร่กับอีก19ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางไผ่ อำเภอบางแคกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ บรรยากาศน่าอยู่มากนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยู่กรุงเทพนะครับแล้วมีต้นไม้ล้อมรอบแบบนี้นะครับเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับดูขนุนนะครับโอ้โหดกมากนะครับและลูกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ครับของเราขาย พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีห้องเช่าอีกนะครับอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ประมาณ3ห้องนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าบ้านของเรานะครับถนนซอยอัสสัมชัญ23นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ500เมตรนะครับเราจะไปถึงโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับประมาณ500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปสนามหลวง2นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก300เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนเพชรเกษมหมายเลข4นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก700เมตรนะครับของเราถือว่าเราอยู่ในแหล่งความเจริญนะครับอยู่กรุงเทพนี่เองนะครับท่านที่ชอบบรรยากาศ สไตล์บ้านสวนนะครับมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่ครับของเราเหมาะทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับเพราะของเราเนี่ยคือชุมชนนะครับเนี่ยถนนด้านหน้าของเรานะครับ ส่วนด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ9เมตรนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงแนวกำแพงนะครับที่ลุงนั่งอยู่นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับของเรา9เมตรนะครับความกว้างนะครับ ครับส่วนตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นทาง ร่วมนะครับร่วมระหว่างของเราแล้วก็ของญาติพี่น้องนะครับเนี่ยครับที่เขาอยู่ด้านในนะครับอันนี้เลยตรงนี้นะครับจะต้องเว้นเป็นทาง เอาไว้นะครับนี่นะครับ ของเราก็คือ ประมาณแนวขอบนี่นะครับเนี่ยครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะทำรั้วนะครับนะครับทำรั้วตรงติดแนวกำแพงนะครับเนี่ยครับมานี่นะครับ เนี่ยครับมานี่ นะครับเพื่อที่ของเราจะได้เป็น สัดส่วนนะครับ ของเราก็คือจะได้ความกว้างนะครับตรงมุมที่ผมเดินอยู่นะครับจนไปสุดแนวกำแพงนะครับอยู่ประมาณ9เมตรนะครับแล้วก็มานี่นะครับ นะครับของเราจะเป็นบรรยากาศ สไตล์ บ้านในกรุงเทพนะครับแล้วมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ครับมีต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับร่มรื่นนะครับนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ในกรุงเทพนะครับนะครับเป็นบรรยากาศ ร่มรื่นแบบนี้นะครับเหมาะเลยนะครับ ครับของเราขายพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีห้องเช่าอีกนะครับอยู่3ห้องนะครับครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่13ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนี่ครับแนวเขตของเรามาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับนี่นะครับแนวหลักเขตของเรานะครับเนี่ยครับหลักหมุดตรงนี้นะครับที่คุณยายชี้นะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับขึ้นไปหาด้านหน้าถนนนะครับ ของเราจะกว้างอยู่ประมาณ26เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับของเราก็ไปตามนี้ผมย้อนกลับใหม่นะครับนะตรงที่คุณยายชี้นี่เนี่ย ย้อนกลับของเราก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับตรงๆไปตรงหลังต้นไม้ด้านหน้าเนี่ยครับเนี่ยครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับด้านแถบนี้นะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ70เมตรนะครับเนี่ยครับตรงไปถึงแนวกำแพงด้านท้ายเลยนะครับนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนี่นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับจะเป็นทางทิศเหนือนะครับส่วนทิศตะวันออกนะครับจะเป็นทิศที่อยู่ด้านหน้าถนนนะครับเนี่ยครับก็คือตะวันออกด้านโน้นนะครับนี่คือทิศเหนือนะครับ เนี่ยครับเข้ามานี่นะครับก็จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับถนนนะครับ ผมต้องย้ำ FC นะเพราะว่าเราต้อง เว้นเอาไว้นะครับเพราะว่าจะมีบ้านคุณยายที่อยู่ด้านในนะครับเนี่ยให้คุณยายได้เข้าออกอย่างสะดวกสบายนะครับของเราวันข้างหน้านะครับเนี่ยถ้าเราจะทำรั้วแล้วก็ทำแค่แนวตรงสุดแนวห้องเช่าเนี่ยครับแล้วตัดมาเนี่ยนะครับเนี่ยคุณยายก็ได้เข้าออกสบายๆนะครับ เนี่ยครับพอเราเข้ามานี่นะครับ นี่ครับต้นไม้เนี่ยครับเป็นต้นไม้เก่าแก่เลยนะครับเนี่ยดูต้นใหญ่นะเนี่ยครับ ต้นมะม่วงอะไรครับยาย
มะม่วงอะไรเขาเรียกอะไร พันธุ์อะไร ใหญ่อะ
<laughs> ผมเองผมถนัดกินยายแต่ผมไม่ถนัดชื่อ
อะไร
<laughs> อะไรไม่รู้ยายบอกจำไม่ได้นะครับเนี่ยครับ
ต้นไม้เยอะ
เนี่ยครับต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับอันนี้คือ รอบนอกของตัวบ้านนะครับนะเนี่ยครับก็คือเราขายพร้อมบ้านเลยนะครับเนี่ยครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ในกรุงเทพนะครับเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับเนี่ยสภาพบ้านนะครับอยู่ได้เลยนะครับเพราะเจ้าของเองนะครับก็อยู่ที่นี่แหละครับแต่เจ้าของนะครับมีความจำเป็นนะครับที่ต้องใช้เงินนะครับก็เลยอยากขายนะครับ นี่ครับของเรามานี่นะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเราก็ยัง ต่อเติมเพิ่มเติมมาเป็นที่จอดรถหรือว่าทำเป็น หน้าบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 098-915-8974 นะครับที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีห้องเช่าอีกนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับของเรามานี่นะเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นตัวบ้านนะครับของเราจะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับนี่ครับอยู่ได้เลยนะครับ อยู่ได้เลยแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับน่าอยู่นะครับเย็นสบายนะครับ เพราะต้นไม้เยอะนะครับต้นไม้นี้จะช่วยดูดอากาศนะครับเนี่ย นะครับอ่ะของเราสุดตรงนี้นะเนี่ยครับเนี่ยที่เรามองเห็นในกำแพงนะเนี่ยครับนี่คือห้องเช่าเราอยู่ด้านหน้าของเราจะเลาะไปตามแนว เกือบถึงหลังกำแพงนะครับ นี่ครับของเราก็มานี่เลยนะครับ นี่ครับตัวบ้านนะครับก็อยู่ได้สบายๆนะครับสำหรับคนที่ อยากจะมีที่ดินอยู่ในกรุงเทพนะครับเนื้อที่กำลังพอใช้นะครับ นี่ครับผมให้ดูนะก็ถือว่าโอเคเลยนะนี่ครับถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับส่วนด้านในนะครับผมต้องขออภัย FC นะครับเพราะว่ามีเจ้าของเขาอยู่เยอะนะครับเราเกรงใจนะครับแต่ถ้าท่านใดอยากจะดูด้านในนะครับวันข้างหน้าก็นัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับย้ำนะนัดล่วงหน้านะครับเผื่ออยากจะดูด้านในนะครับมาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับผมชอบโอ้โหขนุนเนี่ยนะครับ ดกมากนะครับและลูกใหญ่นะครับนี่นะครับ นี่ครับเจ้าของบ้านขยันนะครับเนี่ยปลูก มะม่วงมะพร้าวขนุนนะครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วลมเข้ามาด้านนี้หลังบ้านนะเนี่ยครับลมเย็นเลยนะครับเนี่ยลมทางทิศใต้มาด้านนี้ด้านหลังบ้านนะครับเนี่ยครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะทำห้องเช่าทำอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับหรือจะปลูกบ้านจัดสรรนะครับ ครับอันนี้คือด้านหลังบ้านนะถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวบ้าน แล้วก็สวนที่ผมเดินนี่ถือว่าไม่รกเลยนะครับถือว่าเป็นคนค่อนข้างขยันเลยนะครับเนี่ยขยันเก็บขยันทำนะครับแต่ทางคุณลุงเองนะครับเนี่ยมีความจำเป็นนะครับอยากขายนะครับ ของเราอยู่ไม่ไกลจาก ถนนเพชรเกษมนะครับวิ่งออกไปประมาณ3กิโลกับอีก700เมตรเองนะครับหรือว่าจะเป็นสนามหลวง2นะครับเนี่ยครับไปเดินช้อปปิ้งได้นะครับที่สนามหลวง2นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก300เมตรนะครับ นี่ครับต้นไม้มี อยู่รอบๆนะครับรอบๆที่หนึ่งของเรานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคนเก่าแก่คนโบราณนะครับชอบปลูกชอบทำนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับของเราจะมาติดแนวกำแพงนี้เลยนะครับนี่ครับเรามองไปนี่นะ นี่นะครับด้านหน้านะครับเราจะเห็นเสาเขตอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับอยู่นี่เลย นี่นะครับตรงนี้นะนี่ครับเนี่ยที่เรามองตรงๆไปเนี่ยนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ70นะครับนะอาจากนี้นะผมย้อนกลับนะครับย้อนกลับนู่นเลย ขึ้นไปหาด้านถนนนะครับที่ผมเดินมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ70นะครับส่วนด้านนี้นะครับเรามานี่ นี่ครับ ของเราจะไปติดนู่นเลย ติดประมาณแนวกำแพงด้านโน้นนะครับผมเดินมาให้สุดนี่นะ นี่นะครับเนี่ย ครับช่วงด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ20เมตรนะครับ นี่คือช่วงด้านท้ายนะครับของเราจะไปติดแนวกำแพงนี่นะครับแล้วก็ตีวงย้อนกลับขึ้นไปนู่นเลย นะครับตีกลับขึ้นไปหาตรงห้องเช่านะครับมานี่นะครับ นี่ครับของเราเป็น พื้นที่ ถมเดิมเอาไว้นะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้ไป มุมนู้นนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังแล้วก็ห้องเช่าอีกนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอบางแคกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่13ล้านนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ